สวัสดีครับอยู่กับกลับมาครั้งกับผมต้นน้ำครับในรายการรายศิริคุยกันครับนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะครับคือคุณกันนะครับทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับผมคือคุณกันครับ
โอเคนะเป็นเจ้าของ iPad อันนี้นี่เองนะครับ ก็คือ Five Nights Freddy นะครับ คือน้องหมีตัวเล็กๆนะครับที่ โดนพระประกายฆ่าเอายัดใส่หุ่นนะฆ่าเด็กนะไม่ใช่ฆ่าหมีนะครับ โอเคนะครับเพราะเล่นไปได้ในสองแล้วนะก็ มา new game กันก่อนนะครับ นะ โอเคครับก็จะให้คุณกันเล่น ช่างมันโอเค ครับก็ในหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะครับ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
มีอย่างเดียวนะที่เกิดขึ้นก็คือ เสียงโทรศัพท์นะครับ ต้องวางสายก่อนไหม โอเคนะพอวางสายไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีกองเชียร์มาหนึ่งคนนะครับมาเป็นกำลังใจให้คุณกันนะคือคุณโมนะคุณโมทักทายหน่อยครับ
ตอนนี้นะ
นะครับคุณโมเขาก็นั่งดูคุณอยู่ นั่งดูอยู่นะครับ
ก็คือเปิดไฟดูกล้องเล่นๆก็ได้นะ กล้องนี้มันไม่ติดนะครับ
มีบางอย่างเป็นแรงจูงใจไม่ให้เราชนะนะครับ นั่นก็คือความเสียวและความหลอนของเกมนี้นั่นเองนะครับ คุณกันนะครับรวบรวมความกล้านะ มาเล่นนะครับ
กล้องนี้มัน
นะครับอาจจะถ่ายได้แค่แป๊บเดียวนะครับอาจจะถ่ายได้แค่คืนเดียวนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้คุณกันมาไหมครับมาไหม
มาครับ
โอเคนะครับพรุ่งนี้ ก็จะมาถ่ายในสองกันนะครับ นะคุณกันตัดสินใจครับดูกล้องโฉมตูนะครับ ขณะนี้เวลา 1:00 น. และคืนที่หนึ่งตอนนี้นะครับ 2 นาฬิกานะครับในสองนั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ในสอง 2 AM นะครับ ดูนี้ นะก็คุณกันให้โหลดนะครับแล้วก็จะเอามาแคสนะครับ กันให้ดูนะครับ โอ้โหไอหมีคำรามดูอุ๊ยดูไฟดูไฟ เฮ้ยเสียงขยับของหุ่น ได้ยินมันดังอีแอน อี เสียงขยับนะครับ
ภาคแรกครับจะต่าง จากภาค2มากเลยครับ เวลาดูกล้องเปิดไฟไม่ได้ครับ
ใช่ครับภาคแรกครับมีทั้งหมดแค่4ตัวนะครับ
และมีกล้องที่ดูไม่ได้ด้วยครับ1ห้องก็คือแคม6นะครับ
ใน
แคม6ครับ
ทำหกนั้น นะครับในห้องนั้นนะครับจริงๆมันดูได้นะครับมันเป็นห้องของ ตัวGolden Freddy หรือเรียกง่ายๆก็คือ ตัวอะไรอ่ะ Golden Freddy เรียกง่ายๆว่าอะไรวะ
หมีไหม
ไม่ใช่ เรียกง่ายๆนะก็คือ Springtrap นะครับ Golden Freddy นะครับแต่ว่า
ตอนนี้ครับพี่ต่ายหายไปแล้วครับ
มันดูได้นะแต่ว่าอีบอลบอยเสือกถอดถ่านนะครับ โอ้โหตื่นเต้นจะเยี่ยวราดและตี 4แบตเหลือ37แล้วก็ใช้คุ้มค่านะดูกล้องอย่างเดียว
ตอนนี้ครับพี่ต่ายอยู่ใน
ห้อง
แคม 1B ครับ
ก็คือห้องปาร์ตี้นะครับ party room นั่นเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวตรงนี้ยังอยู่กันครบนะครับ น้องเป็ดกับน้องไก่หรือเป็ดวะไก่
ไก่ครับ
ไก่กับหมีนะครับยังอยู่ที่โอ้ไก่
หมี
มันเหมือนเป็ดว่ะ ตัวมันเหลืองซะด้วย
แต่มันก็ไม่ใช่เป็ดครับ
มันชื่อไอเนี่ยชิก้านะ
ชิก้าครับ
แล้วก็ไอกระต่ายนี่คือบอนนี่หมีนี่ก็เฟดดี้นะคือหัวหน้าแก๊งนั่นเอง แล้วก็
แล้วไหนบอนนี่นะครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือฟ็อกซี่นะที่มันอยู่ Sorry
บอ
on off order นะครับ
นนิ่งหายไปไหนนะครับ
ขณะนี้เวลา5 นาฬิกานะครับ จะ 6 โมงเช้าแล้วนะครับ
ตอนนี้ครับ แต่เสียวบอนนิ่งมากเลยนะครับตอนนี้ครับ กลัวมันมากเลยครับว่ามันจะหายเข้ามา
นะ
มันอยู่ใน
เฮ้ยระวังกระต่ายนะเพื่อนระวังกระต่าย
แคม มันอยู่ในแคม 2A ไหมอะ
ตอนนี้อาจจะยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่
แต่มันก็ยังรอด จากคืนหนึ่ง
ขณะนี้นะครับก็ตี 5นะครับ ก็จะจบคลิปแล้วนะครับ แบตนะครับ เย
นะแล้วครับคืนหนึ่งครับ
้
ผ่านแล้วครับ
แท็กหน่อยแท็ก แท็กดังๆ
เย้
นะครับ
ชนะไปแล้วครับ
ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย เดี๋ยวครูสองจะมาเล่นต่อพรุ่งนี้นะครับ